ครับสวัสดีนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ
สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องป้องไป
มัน สุผู้สุคนมื้อนี้กะสิพาทุกคนมาตึกแหครับ
ตึกแหนี่แปลว่าอะไรฮะ
ตึกแหนี่ เป็นภาษาอีสานนะครับ ตึกแหภาษาไทยก็ทอดแหครับ นะครับ
ทอดนานไม่ได้นะ
ทอดนานไม่ได้ครับเดี๋ยวไหม้ ไม่ใช่แล้วครับนะครับมื้อนี้ก็มากับทหารนะครับ
ครับผม
มื้อนี้เฮาก็สิมาตึกแหกัน มาเฮ็ดเวียกซอยกันอยู่นาครับกะเพิ่นก็ว่าบ่เคยตึกแหนะมื้อนี้ก็เลยสิ พาเพิ่นมาตึกแหลองเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นตึกแหบ่เป็น ก็เลยสิ
ว่านจังได้กับบ่แตกผมอ่ะ
นี่ละ สมาลองกองแกงชอบพรศักดิ์ส่องแสง <laughs> บ่แม่นแล้ว นะพี่น้องปองไปสุผู้สุคน นี่ก็เป็นสระที่เฮาจะมาตึกนะครับ นี่เป็นสระที่เฮาจะมาตึก แต่ว่ามื้อนี้ก็สิมาสอนทหารเพิ่น เพิ่นเป็นทหารเรียนในร้อยนะครับมื้อนี้เฮากินน้ำแดงนะครับ
เป็นนายห้อยไปก่อนครับผม
ก็ เป็นนายฮ้อยไปครับ แล้วก็สิมานี่ล่ะ พาเพิ่นมาพอดีมาหน้านะ
ลมเย็นๆบรรยากาศบ้านเฮาครับ
เยี่ยมบรรยากาศบ้านเฮาครับผม เว้าไทยบ่ค่อยได้ครับ มันเข็ดแข้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาตึกแหเบิ่งนะครับ ยังไงก็ไปดูกันในสระก่อนครับ หัวอาหารครับ ของแท้เขา
อันนี้ก็เป็นการล่อปลานะครับ
เป็นการหล่อครับ
ให้มันมาจุ่มมากินหัวอาหาร บอนแล้วบอนแล้ว บ้อนนี่ภาษากลางเรียกว่า
บ้อนภาษากลางเรียกว่า อย่างฮะ
ปลาขึ้นมาหายใจครับ
ครับบ้อนเป็นการที่ปลามันโผล่ขึ้นมาหายใจนะครับ แล้วก็ไผ่ ภาษาอีสานก็เอิ้นว่าไผ่ ไผ่ก็คือเป็นสัญลักษณ์ของปลาที่เหวี่ยงหางขึ้นมาด้านบน และทำให้น้ำมันมีแบบ การสะเทือนขึ้นเหมือนเราได้มองเห็นหางมัน มันเรียกว่าการไผ่ ไผ่เนี่ยถ้าเราเห็นหางมันปุ๊บเราต้องตึกลงไป
ตึกคืออะไรครับตึก
ตึ กคือการหว่านแหทอดแหลงไปให้ตรงไผ่ตรงที่มันมีหางขึ้น
อ๋อ
ใช่ครับ ถ้าตรงที่มีหางเราก็หว่านลงไป
โอ้ย โอ้ยทั้งไผ่ทั้งบ้อนเลยตอนนี้
นี่ทั้งไผ่ทั้งบ้อนพร้อมกัน แล้วก็ กะระยะให้ดีนะ
เอาละครับ
ค่อยๆย่างลงเบาๆ
ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการว่านนะครับ
อันนี้คือหวานแล้วนะครับ ภาษาไทยก็ทอดนะ ทอดแห ปูบ้างครับ
เดี๋ยว หวานกับทอดมันก็อันเดียวกันเปล่า
ใช่ครับ
สายอีสานจะตึก
ตึก อันนี้ไผ่ครับนี่เขาเรียกไผ่ครับที่ฟดบกๆขึ้นนี่เขาเรียกไผ่เหมือนกันครับ
ฟด
ฟดนี่หมายถึงมันฟดเป็นฟองขึ้นครับ
ฟดคืออะไร
เนี่ยไอ้ซ่า
โอ้
ติดอยู่นะครับ
โอ้ มาตรฐานครับมาตรฐาน อีกรอบครับ ปลากำลังมา เอาเบิ้งบัน ต้นแล้วต้นแล้ว
ไม่เป็นเรื่อง
บอมี
ค่อยๆไปก่อน ครับ
มาครับพี่น้อง
ตอนนี้ก็ได้แล้วครับ 3-4 ตัวแล้ว ก็ฝากถึง บรรดาเซียนนะครับเซียนลงเซียนลังเซียนหยังก็ว่ากันไปนะครับ เซียนลังเซียน
เสี้ยนเรา
หัวปลาคอครับ เซียนลังกับเซียนบิวบองเพิ่นว่าหัวปลาคอ ถ้าเห็นคลิปนี้ก็ ฝากเนี่ยฝากตัวที่ไปสมัครเซียนนำอยู่ด้วยครับ นี่ครับให้เจ้าที่จะถามมันก่อน
ครับ แบบปฏิบัติบ้านเฮา
ครับให้เจ้าที่จะถามมันก่อนนะ หัวปลาคอครับ
นะ
เบรกแหลกซี่หนาๆยังหน่อยครับ หัวปลาคอ
หนึ่งสองลายลายขึ้นไวไวอู้จ้า ฟิลมาเต็มครับพี่น้องกินกับมาเต็ม
มาหมูจักไอหมูจักเบรกบัง น้ำบ่ต้องครับตีกรีจะบ่ถึงตับ หวานจ้วย
พี่น้องมา
ถอนหายใจบาทหนึ่ง กระดกครับ คักเป็นคัก
พี่น้อง
มาครับบันถ้าตอนเราไปกะทิ สอนให้เพื่อนทหารนั่นหัดตึกแหเทื่อแรกในชีวิตเนาะโอ้มัน พันจะม่วนเอามือม่วนธรรมดาไหม นั่นละ ปุ๊บ แบบนี้ละ ม่วนอีกม่วนหนึง เดี๋ยวนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเพิ่งมานี่ปุ๊บบ้านเทียนบ่ ตอนนี้มันกะ
กล้อง
แบ่งไปนะ ตำปัวนี่เอา
แบบนี้
นี่
โอ้
แล้วก็แว่งเครื่องมันนี่
โอ้สองแบง
สิรอดบ่ครับสิรอดบ่ บ่แว่งเครื่องนี่วะนะ
ได้ละ เอาไป เออจับแบบนี้จับอีกข้างนึงหันนะเออข้างนั้นละมันตัวนี้เอามือจับไป เออ ยกขึ้นแบบนี้เออนะครับมาเบิ่งครับว่าสิแตกว่าไปเบิ่งกัน
ลงไปเลย หัน หาองศาเวียงเตรียมพร้อม เอาเลย ปล่อยใส่ก้อนเวียงไปแห้งๆนั่นละประมาณนั้นละท่านั้นละ ฟึบ เรียบร้อยดีครับ เรียบร้อยดี
วานแหอยู่กลางแดดวานจังไงก็บ่แตก
ผมน่ะจะมาลองกองแกงนะครับสำหรับว่าหมู่ทหารเพิ่นสิหัดตึกกะ ตามเคยนะครับเหมือนเดิม บ่เป็นหยังครับสองตัวอิ่มปลาสองตัวอิ่ม
เอาลงไปลุมหุ่นวะ ไปอะไรลงเนี่ยเหรอวะ
แม่งครับ พร้อมเผาครับพร้อมเผา
แต่ที่มาดูบาง มันน่าคุยอะไร นี่ว่ามันเคยปั๊มยุค่านะ ตึกแหไอ้เบิดมันได้ปลา
มีปลาก็ต้องมีเกลือนะครับ
มีปลากระตังเกลือ
มาไล่ย่ายอยาก ให้บ้านเฮา
อะไรใหญ่
เอ้าบ้านนี้กี้บ้านนี้
กี
ตอนนี้เนี่ยห้องถึงอยู่เนี่ยหนู
คักขนาด
หอม
ควนอ้อมๆลมควัน
หอมหอม
คักขนาด
กินหยังที่มันจะพออยู่ได้ก็อยู่ไปสักวันแล้วเขาก็บ่ดีเขา
มาครับพี่น้อง
สุกแล้วครับสุกแล้วครับ
กินหลายเที่ย
นี่นะครับ
แก้วมารีวิว
ปลาลมควันครับเนาะ
ควนลมควน
หนึ่งตัวเป็น
แม่น พูด
ครอบครัวได้
เอ้ยพูด พอ
ซื้อแต่มือสองสังกะสีก็ได้
พูด แม่ก็จะจมหยังพูดเห็นบ่เคลียร์ไฟอยู่พูดเอ้ย คักขนาด
จมตัวบ่มีเถียงอยู่ฝนตกมาเปียกเบิด
แม่น ยามใดสิได้เงิน YouTube นำเขา
ทำได้สิได้เงินมาสร้าง
รอก่อนรอก่อน
เฮือนสร้างให้เถียงดีๆมานั่งกินเหล้า
เดี๋ยว บ่เกินนี่ละสงครามจบ ได้เงิน YouTube แท้ พุ่นยังตำแตง เอ้ยตำแตง พุ่นมาบ้าน
ตำแตงเผาปลา
มาบ้าน
กินพื้นพื้นบ้านบ้านเฮา
เดี๋ยวให้รีวิวปลาก่อนพุ่นเอ้ยตำแตง
ได้เงินได้หยังก็มา เสริมการเลี้ยงดูครอบครัว
นี่ละ บ่พบ
เฮ็ดมานี่ก็บ่ได้ซื้อเด้นี่มีแต่
สงครามจบนี่ละ เอ้ยพุ่น
เฮ็ดเอาเอง ตำบักหุ่งก็บ่ไปซื้อปลาก็ตากแดดเอาเอง
จักบังจักเบรก
ช่วงหนึงรีบเป็นรีบแล้วรีบเงินกู เรียกว่า กูหอยยางไว้เท่าไรเกี่ยง หอยบ่มีบ่มี
มาเด้อพี่น้อง
อ่ะ เอาเลย
มาครับ ขอครับ
เอาปลาต้องรีบปลามาโฟกัสปลาเหมือน
พี่น้องป้องไป
เอ้ยปลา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 
นี่ละความสุขบ้านเฮา
นี่แหละ
จำเป็นต้องมากมาย
มันต้องเป็นต้องมากมาย
โอ้โหเบิ่งที่ไหนพี่น้องบุญอ่ะ
ดี อุ้ย ปุ่น
ปลาเลี้ยงเองเนี่ยน่ะ
ปลาเลี้ยงเองเด้อนี่
ปลาเลี้ยงเอง
เอามันเป็นแนวใด
เนื้ออ่อน
น็อตมันค่ายทั้งเทิงบ่
นุ่มมาก
ตำแตง
น็อตมันค่ายบ่ก็โยกได้คือเก่าล่ะไปตรงหั่น
เพิ่มเพิ่มเพิ่มหน่อยเนาะ
จักแล้ว
อืม จัดครับจัด
บ่
ขาดบ่ได้เลยแก้ว
แก้วแก้ว เจอกันไหมครับ EP ต่อไป
อ่ะ
สำหรับคลิปมันไล่ใหญ่อยาก
ปิดท้ายด้วยคำคมเล็กหน่อยนะครับเด้อ
นะครับผม
ถ้าหักมันแย่ ก็ถือแนวแก่มานำนะ
จวก ถ้าหักมันแย่ก็ถือแนวแก่มานำครับเพิ่นว่า เฮ้ย จบ